ถนนกิ่งแก้วมีร้านเปิดใหม่อาหารหลากหลายซีฟู้ดเน้นๆใครได้มาแล้วต้องถูกใจแน่นอน
ใหม่ ใคร
สวัสดีสวีดัสครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาถนนกิ่งแก้วอาหารเปิดใหม่ชื่อกิ่งไผ่ใบแก้วบอกชัดเจนเลี้ยวเข้ามาได้เลยร้านเขากว้างมากเลยนะครับทุกคนมีที่จอดรถให้ด้วยผมก็ถึงแล้วนะครับเดินเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันเลยบรรยากาศร้านของเขากว้างมากเลยนะครับทุกคนหน้าของเขาสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าไปมุมถ่ายรูปของร้านก็สวยเหมือนกันสไตล์การตกแต่งร้านดีมากมีห้อง
มีร้าน มีป้าย เลย อันนี้ บรร ที่ จะ มี
VIP ด้วยนะเมนูอาหารของเขาก็มีหลากหลายมากเลยนะครับเมนูอาหารทะเลน่า
เม
eat มากๆที่ถูกใจของผมก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนรอไม่นานอาหารก็มาเสิร์ฟนะครับปลากระพงน่ากินมากๆหอยทอดน่า
นู ครับ หอย
eat สุดๆกะหล่ำก็น่ากินต้มยำมาแบบหม้อไฟถึงร้านก็เล่นใหญ่ภูเขาไฟแบบเน้นๆส่วนตัวชอบกินกุ้งมากๆเลยนะครับทุกคนหมดนางแกะอีกแล้วราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปเลยนะครับแล้วก็หมับเข้าให้สัมผัสแรกเลยนะครับทุกคนอร่อยมากน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาก็อร่อยมากเช่นกันปูใบชะพูก็น่าทานปูของเขาเน้นๆไม่จกตาเลยนะครับทุกคนที่ผมชอบก็มาแล้วนะครับน้ำพริกกะปิกระเช้าปลาทูทุกคนบอกเลยว่าน้ำพริกกะปิของเขาอร่อยมากกับปลาทูและผักที่เป็นเครื่องเคียงอร่อยสุดๆเหมือนแม่ทำให้กินที่บ้านเลยทุกคนมาแล้วอย่าลืมมาลองนะปากด้วยลิ้นจี่โซดาและสับปะรดโซดาแถมกุ้งอีกนิดนึงท้ายด้วยของหวานเป็นไอศกรีมกะทิอร่อยมากทุกคนนี้มีโปรรับไอศครีมกะทิฟรีเมษาพฤษภานี้เท่านั้นมากันได้นะครับกิ่งไผ่ใบแก้วใครอยู่แถวกิ่งแก้วก็สามารถเดินทางมาได้ง่ายสะดวกอาหารอร่อยมากซีฟู้ดเน้นๆมาไม่ได้แล้วนะถูกใจฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ
ผัด ต้ม มา กุ้ง โดย รับ เรา แล้ว แล้ว แกง เนื้อ เมนู ตู้ กิน เหมือน ใคร ล้าง ขอแถม ปิด เอา ช่วง เม ก็ อ่ะ ไม่